ก็สาดไปเขาบอก ปลาไม่ตาย อย่าใส่เยอะเกินอ่ะ เยอะมากก็ตายนะแต่ไม่อย่าเยอะมาก ก็สาดไปเลยมันก็จะใส
จื
แต่ถ้าไม่มีปลาเลยนะ เราอัดแม่งไปเลย <laughs> เยอะๆแล้วสาดไปตูมเลยใสเลยที่นี่ ไม่มีปลาแล้วก็ไม่ได้ถ้าเยอะ แล้วเขียดมันมาได้ไงอยู่ได้ไงแก
นี่กระโจนลงไอ้นี่คืนแล้ว
เขียดใช่ไหมไม่ใช่กบใช่ไหม เพราะว่าที่นี่กบดำมันเยอะกบนารวมดำอ่ะในบ่อธรรมดาเต็มเลยนะ
เดี๋ยวพักเดี๋ยวก็ต้องเอาน้ำราดพื้น แล้วก็มา
ธรรมดามันเอกอะไรวะ กบนาที่เนี่ยเยอะตัวดำๆเล็กๆไม่ใหญ่หรอก
พี่มันขึ้นมาแบบนี้ พี่ มันขึ้นมาแบบนี้
คนรถแต่เขามา
พี่มันไม่ต้องรหัสใหม่หรอ
โทรให้เบอร์ผมไปก็ได้
อ๋อ มันเอาโหลดอยู่
ใหม่ให้เบอร์ผมไป เขาเข้าไปก็จะได้
อ๋อ ที่มันขึ้นว่าเกมเมื่อฮะ
ปักหมุดไปบางทีเขาไปเช่าไม่รู้ห้องไหนอีกไง
เอารหัสใหม่
แล้วถ้า add เบอร์ผมไปอ่ะ
พี่สมุค่ารหัสอันนี้ได้ไหม
เขาให้เบอร์ผมไปก็ได้
มันขายไม่ได้
เขา add ไลน์มา
พี่จำรหัสไม่ได้
เป็นที่อยู่ผมเลยไงทีเนี้ยมันอยู่หน้าบ้านเลย
เอารหัสอื่นอะแกล้งเพื่อนอะได้ไหม ได้ปะ ได้ปะ
ได้ เพราะเพื่อนจะใส่ไม่ได้
ฮะ
ถ้าไม่มีใครใช้ก็จะใส่รหัสไม่ได้ เนี่ยแหละที่พี่หมายถึงอะ
พี่เอาเกมโรบอกแล้ววิ่งโกโกบะแล้ว แค่อึ
หลบดิ
แค่อึ้งเนี่ย
ฮะ
แค่อึ้งเนี่ย
อะไรอึ่ง อะไร อันนั้นไม่ใช่อึ่งอันนั้นกบ
พี่ทำอะไรพี่ทำคลิปเพื่อ
เปล่า ไม่ได้ทาย
นี้วางไว้ยัง
ว่างแล้ว
พี่
ฮะ
ทำไมเล่นเกมโกโกวาหน่อย
ก็ก้าละ เฮ้ยดี
อันนี้คืออะไร
มาสตรีมเกมสักหน่อย นี่ไลฟ์สดอยู่
ตอนนี้นะครับผมมาเล่นเกมโกโกวาอยู่นะครับ
คนถือกล้องเป็นไหน
นี่ครับผมหยิบวิ่งไปเลย นี่ไม่สนใจหอย โกเกบีชูชีเชียชูดีละ
เฮ้ยเสื้อบังเสื้อบัง
นี่นะครับ
นี่ครับตัวของ
ว่าผมไม่ชนะนะครับ เพราะว่าไงผมเข้าไปไม่ได้อ่ะ ตอนนี้ครับผมเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยว
มีคนดูอยู่แค่6คนนี่ หรือ12คนนี่หว่า เพิ่มไปแล้ว12คน ตั้งกล้อง
ตอนนี้ผมติดปาก พี่ห้องเราเป็นอะไรอะ พี่ห้องเราเป็นอะไรอะ
มาเล่นตรงนี้มา
มันเป็นอะไรอะ ดูหน่อย
ไม่รู้สิคนมันขี้เหม็น
เอ้าทำไมมันออกเกม เอาเกมรวมด้วยเหรอ
เดี๋ยวแกะลูกอมก่อน
ตอนนี้นะครับผมมาเข้าเกมนะครับ นี่ครับเกม Roblox
มันเป็นกล้องหลัง กล้องหลัง
ทำข้ามขายหมดสวยเลย กลายเป็น หมู่บ้านดีๆ แล้วเอาน้ำไปใส่ในนั้นทำไมว่าในข้าวไหมตินใส่อ่ะ น้ำอะไรไปใส่ลูก
น้ำเปล่า น้ำเปล่าก็อันนี้
เปล่า อะไร
เนี่ย
ปลาหมึกอ่ะ
ใช่ มันก็เลยกรอบ
มันจะกินได้ไหมลูก
ได้อร่อยกินไปแล้วหมดเกลี้ยง
เอาน้ำเย็นอะไร
หมดแล้ว
อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
ตอนนี้น้องผมมาเข้าเกมวันนี้
กินดีๆมันทำ
เกม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าแบบ นี่
เข้าแล้วครับ
โอเค
นี่นะครับ
ไม่เป็นไรเราตรงนี้นะ
อันนี้คือเกมที่มี ตีบตุ๊กตา
ใครจะเข้าตามก็ได้เนี่ย
ได้แล้วนะครับ ผมเอาแต่สี เอาสีแดงเอาสีเขียวดีกว่า นี่เลย นี่นะครับผมมานี่แล้ว
จะดึงง่ายนะ เยอะ
หนูโดนกระตุ้น
เอ้าหนีไปได้ไงอ่ะ
นี่ครับมาดูครับมาดูครับ
กบหาย กบหาย
มันกระโดดหนีไปแล้ว
ป้ากบไปแล้ว กบหาย มันหนี
อืม หนีเองได้อะ
ใช่ หายไปแล้ว วันนี้ก็สาจะมาเล่นน้ำแต่มีคนหนึ่งไม่มาเล่น ด้วย นี่ ว้าย
ไม่เริ่มเบา
เดี๋ยวตั้งกล้องตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาฝากเล่นเกมก่อน
เอ้ามีคนทำเหมือนทำกูแล้ว ดูเลย ปักตายแล้วครับ ร้อน มานี่หน่อย มันมานี่หน่อย เอาละครับผมออกจากเกมละ เอาละครับผมหาแมปใหม่ นะครับ มาเกมอยู่ จะมาทายทำไมนะหาเกมอยู่เลย